ความเข้าใจก็คือไม่เป็นตัณหาสาม อยู่กับความรู้สึกตามความเป็นจริง ตึงหนักเบา แยกแยะออกจิตกับความรู้สึกคนละส่วน มโนกรรมของพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้คืออะไรมโนกรรมแปลว่าการกระทำของจิต จิตที่ไปเห็นสภาวะธรรมแล้วทำอย่างไรเราจะไม่เกิดการกระทำ ภาษาตรงๆเลย ไม่ต้องอ้อมค้อม ไม่ได้สุดโต่งแล้วก็ไม่ได้หย่อนยาน สภาวะธรรมที่เป็นกลางๆ มันต้องกลางของมันเอง ไม่ใช่ ไปมีจิตของเราไปพยายามทำให้เป็นกลาง แปลว่าจิตดวงนี้ไม่ได้เกิดความอยาก อยากให้สภาวะธรรมนี้ตั้งอยู่อยากให้สภาวะนี้ดับไป อันนี้เขาเรียกว่า มีความเข้าใจเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกอย่างคือสภาวะธรรมทั้งหมด ธรรมก็มีอยู่สองอย่าง รูปธรรมที่ตาเราเห็นนามธรรมก็คือจิตเป็นผู้เห็นความรู้สึก ความคิดอารมณ์ จิตเป็นผู้เห็น เห็นแล้วเป็นสัมมาทิฏฐิ ก็ไม่เกิดมโนกรรม มโนกรรมคือตัณหาสาม เห็นความรู้สึกแล้ว อยู่กับเขา อยู่กับเขานี่คือ มันลด ลดทิฏฐิมานะแล้วไม่เห็นว่านี่ดี ไม่เห็นว่านี่ไม่ดีไม่เห็นนี่ว่าเป็นสุข ไม่ได้เห็นว่านี่คือความทุกข์ เห็นดีชั่วสุขทุกข์คือสภาวะธรรม ถ้าเห็นว่าเขาคือสภาวะธรรมเขาจะต้องเกิดเองดับเองเท่านั้น แสดงว่าการเกิดการดับของธรรมนี้ไม่ได้เกี่ยวกับจิตของเรา ไข่แดงไม่ได้เกี่ยวกับไข่ขาว แต่อยู่ด้วยกัน เพราะนั้นน่ะการบำเพ็ญธรรมต้องเข้าสู่จิตเลย ถึงจะไม่อ้อมค้อมถ้าไม่เข้าสู่จิต ก็จะอ้อมค้อม ตัวตนก็จะไปเกิดความเห็น เมื่อเกิดตัวตนเป็นความเห็นแล้วก็ความเห็นนี้เห็นว่านี่ใช่เห็นว่านี่ไม่ใช่ กลายเป็นทิฏฐิมานะอีกถ้าว่าใช่เราก็ไปถือเอาสิ่งที่ว่าใช่ อะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่ ทั้งๆที่จิตเดิมแท้เราบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ตลอดเวลาไม่มีมลทิน แต่ด้วยความหลงในจิตของเรานี่แหละมาสร้างมลทินให้เราเอง เรียกว่าจิตมาสร้างมลทินด้วยความหลง มลทินก็คือความไม่บริสุทธิ์นั่นแหละ ตัวตนไปเกิดไปดับกับสภาวธรรมก็กลายเป็นมลทิน ก็เลยวกวนนะ ถามได้นะแม่นาพูดได้นะ
ท่านอาจารย์คะ
ว่ามา
พูดถึงที่ท่านอาจารย์บอกว่าจิตไม่มีการกระทำกับจิตมีการกระทำเนี่ย พอน้อยเหมือนรู้สึก เวลาจิตไม่มีการกระทำเนี่ย ยังไงมันจะมันจะมาตอนที่ไม่รู้ ไม่ได้ไม่ได้มีการกระทำอย่างเงี้ยนะคะแต่มันจะมีน้อยมากแต่ว่ารู้สึกว่าจิตมีการกระทำเนี่ยเยอะ เกือบตลอดค่ะ แต่พอจิตไม่มีการกระทำเนี่ยมันจะ รู้สึกเย็นเย็น เย็นเย็นไม่ได้เย็นเหมือนอากาศเย็นนะคะ มันจะรู้สึกเย็นเย็น เย็นเย็นในจิต แต่ว่าอาการแบบเนี้ยมันจะมีน้อย มันจะมีแบบนี้มาน้อย บางวันจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีเลยมันมันจะมีโอกาสแบบนี้น้อยมาก แต่ว่าที่ว่าจะมีเหมือนการกระทำอย่างนี้เยอะกว่าค่ะ รู้รู้สึกได้ว่าเวลารู้สึกเย็นๆ ก็ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาการแบบเนี้ยมันจะมาเอง
อันนั้นมันเป็นผลของจิตไม่เป็นมโนกรรมมันจึงไม่ได้ไปขับเคี่ยวกับสภาวะธรรม มันก็เลยเป็นปกติ
แต่ว่าน้อยมากที่จะเกิดอาการแบบเนี้ยค่ะน้อยมาก แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่รู้สึกแบบนี้ค่ะ พอรู้สึกอ๋อจำได้ว่าอาจารย์ว่าจิตมีการกระทำเป็นแบบนี้นี่เอง ก็เลยเข้าใจว่าจิตไม่มีการกระทำมันเป็นแบบนี้นี่เอง
อ่าใช่ มันจะรู้สึกตามธรรมชาติ คำว่ารู้สึกตามธรรมชาติก็คือมันรู้สึกเอง คิดเอง การหมุนเวียนของความรู้สึกเกิดดับเองหมดเลย เมื่อมันเกิดดับเองแล้วแสดงว่าจิตของเราไม่มีทิฏฐิต่อสิ่งที่เรารู้สึก เขาเรียกว่าไม่มีทิฏฐิ ต่อความรู้สึกไม่มีทิฏฐิต่อความคิดของตนเอง ก็แสดงว่าความคิดและความรู้สึกทุกอย่างก็ค่อยๆจางหายไป
แล้วก็จะรู้สึกว่าตอนอาการแบบนั้นผ่านไปแล้วถึงจะนึกได้นะคะถึงจะรู้สึกตัวตัวว่าเย็นๆเมื่อมันหายไปละอาการแบบนั้นนะ
อ่าใช่ถูกแล้ว เออ
แต่พอที่ว่าจิตมีการกระทำเนี่ย รู้ได้เลยค่ะ นึกได้รู้ได้เลยว่ามันจะมี ตลอดอะค่ะอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะ มันมันจะมีเยอะอะอันนั้นมันจะมีน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
ตั้งใจให้มีก็ไม่ได้อันนั้นนะคะที่ดีๆเนี่ยที่รู้สึกเย็นๆดีๆน่ะ ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นก็ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ามันไปห้ามสิ่งที่เกิดดับไม่ได้ไง จิตเดิมแท้ของสัตว์โลกนี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ห้ามไปบังคับ ความรู้สึก หรือความคิดที่เขาเกิดเองได้นั่นแหละเขาเรียกว่าธรรมเขาอิสระ
แต่ก็ยังเข้าไม่ถึงตรงที่แวบนั้นนะคะ
มันเข้าไม่ได้มันไม่ใช่ว่าเข้าถึงตรงนั้นมันเข้าถึงตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ว่าการเข้าถึงเมื่อจิตไม่เป็นมโนกรรมสิ่งเหล่านั้นจึงเกิดเอง
อันนั้น อันนั้น
ความเป็นปกติความสงบ สงบของความรู้สึกอ่ะมันจะสงบเอง ไม่งั้นมันก็ไม่ยอมเป็นเองสักทีสิ ถูกไหมเพราะการที่มันจะเป็นเองก็หมายความว่าจิตนั้นลด ตัวตนลดตัณหาสามแล้วความหลงเป็นเราลดแล้วสิ่งเหล่านั้นจึงเกิดดับเอง เกิดระดับเกิดระดับเกิดระดับอย่างไวเลย เพราะจิตไม่ไปบงการไง ไข่แดงไม่ไปบงการไข่ขาว
อันนี้มองเห็นรู้สึกได้บ้างแล้วที่ว่าอาการอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอาการที่แวบนั้นไม่มีอีกแล้วมีครั้งเดียวแล้วก็นานมากกว่าจะมี แล้วไม่มีอีกแล้วค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าที่ว่าจิตไม่มี ไม่มีการกระทำพอเข้าใจแล้วค่ะพอเจอได้บ้างแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นคือสภาวะธรรมทั้งหมด แม้แต่ไปเห็นสภาวะเย็น ก็คือสภาวะธรรม ไม่ใช่เรา แต่สิ่งที่เราเห็นนั่นน่ะที่มันเป็นปกติที่มันเยือกเย็นขึ้นสงบขึ้นเพราะอะไรเพราะจิตไม่เป็นมโนกรรมสิ่งเหล่านั้นจึงเกิด แล้วก็ดับเองแล้วก็สภาวะอารมณ์และความคิดก็กลับเข้ามาใหม่ ถ้าจิตมีทิฏฐิไปเห็นว่าสภาวะนั้นใช่จิตจะพยายามทำให้ได้อย่างนั้นก็เป็นการกระทำอีก ก็ไม่เห็นว่าสภาวะที่เราเบาโล่ง เยือกเย็นสบายนั้นเป็นอนิจจังอะดิ ถูกไหม
ค่ะ
เออ ก็แสดงว่าเราไม่เห็นสภาวะนั้นเป็นอนิจจังไง มันจึงเกิดตัวตนขึ้น มันจึงเกิดความหลงขึ้นหลงเป็นเราเมื่อมีเราแล้วเราก็พยายามที่จะทำให้เบาให้โล่งอีก กลายเป็นมโนกรรมอีก อันนี้พอเจอสภาวะธรรมที่ไม่สงบนะ เจอสภาวะธรรมของความคิดความรู้สึกที่มันวุ่นวายสับสนก็เลยดิ้นปฏิเสธ นึกหาสภาวะกลายเป็นภาวะตัณหาอีก กามตัณหาอีกดูดิ พอใจในสภาวะธรรมแบบนั้นไม่พอใจในสภาวะธรรมแบบนี้ที่เรารู้สึก ก็เป็นตัณหาอีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนึกถึงสภาวะที่เบาเย็น สบาย คำว่าแบบไหนแบบนั้นนี่อาการของความรู้สึกเกิดขึ้นแบบไหนเราก็เห็นอยู่เราก็อยู่กับเขาตามความเป็นจริงนั่นแหละ ถ้าอยู่ตามความเป็นจริงแล้วแสดงว่าจิตไม่ปรุงแต่ง อันนี้ไปเห็นแล้วไปเกิดไปดับกับมันอยู่
ถ้าอย่างนั้น แสดงว่าจิตข้าน้อยมีทอทงน้อยกว่าทอทหาร
<laughs> ประมาณนั้น
เมื่ออาจารย์พูดออกมาแบบนี้ก็แสดงว่าจิตข้าน้อยเป็นอย่างนั้น เป็นแบบนั้นทอทงน้อย น้อยน้อยก็ถือว่ายังเยอะทอทงมีนิดนึง
อืม
แต่ทอทหารนะมีเยอะ ถ้าอย่างนี้เข้าใจที่ท่านพูดมาแบบนี้ค่ะ
อืม ทอทหารสระอำมีเยอะกว่าทอธงรอเรือสองตัวมามา
ค่ะ
อืม
ทอทงนั่นมีนิดนึง ถ้าจะน้อยนี่ก็คือถือว่ายังเยอะอยู่ อันนิดหนึ่งมันมีนิดหนึ่ง
แสดงว่า พระอรหันต์ หมดการกระทำของจิต แสดงว่าการกระทำของจิตนั้นจะถูกชำระได้อย่างไร นี่แหละ สัมมาทิฏฐิเห็นถูกต้องเห็นว่าความคิดความรู้สึกคือสภาวธรรม สัมมาสติคือความระลึกชอบ ระลึกอยู่กับสภาวะธรรมที่เขาเกิดเองตั้งอยู่เองตามความเป็นจริงอันนี้เขาเรียกว่าสัมมาสติ พอเราแยกแยะออกแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเขาคือสภาวะธรรม เมื่อเขาคือสภาวะธรรมแล้วเขาต้องเกิดเองดับเองของเขา เขาเรียกว่าทอธงรอเรือสองตัวมอม้าแต่จิตของเรา มีสัมมาสติแยกแยะออกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสภาวะธรรมแต่จิตของเราจะเกิดทอทหารสระอำไหม เขาเรียกว่าทอทหารสระอำ กับทอธงรอเรือสองตัวมอม้า แสดงว่าพุทธเจ้ามาสอนให้สัตว์โลกนั้นหมดมโนกรรม ที่ท่านตรัสรู้มาเนี่ย ถ้ายังมีมโนกรรมอยู่แสดงว่ากรรมดีและกรรมไม่ดีก็ยังเกิดขึ้นอยู่
ที่ว่ามีสภาวะเข้ามาเข้ามาเองไม่ได้ตั้งใจให้เขามาแต่พอเข้ามาแล้วปุ๊บนะมันจะมีอะไรที่ฮะเหรอเข้าไปอยู่ กับสภาวะนั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถามว่าอยู่ไหมมันอยู่ใกล้กันน่ะ ความคิด ความรู้สึกกับจิตมันอยู่ใกล้กันไหมแม่นา
ค่ะ
เมื่อมันอยู่ใกล้กันจะหนีไปไหน หนีไปไม่ได้ จะถอยออกบ่ายเบียงเบิร์นหน้าหนีก็ไม่ได้ เพราะมันประจันหน้ากันอยู่นั่นเนี่ย จิตว่างกับความคิดและความรู้สึกมันประจันหน้ากันอยู่เนี่ย ไก่ออกไข่มาเนี่ยมันมีไข่แดงกับไข่ขาวมาด้วยกันเลย ไม่ใช่ว่าไก่ออกไข่มาแล้วไข่แดงต่างหากไข่ขาวต่างหากไม่ใช่ มันจะต้องมาด้วยกัน
ถ้าอย่างนั้นข้าน้อยจะเป็นอาการที่ อาการทอทหารนี่แปลว่าพอเวลาสภาวะเกิดขึ้นมาเองเนี่ย ไม่ได้ปล่อยให้ดับไปเองแต่มันจะเข้าไปฮึฮะด้วย
ถูกต้อง
ค่ะพอพอเวลาที่ตรงที่ว่าข้าน้อยบอกว่าเย็นเย็นนั้นคือว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกตัวว่าจะต้องเข้าไปฮึฮะด้วยมันก็เลยผ่านไปแบบเย็นเย็น
ใช่ถูกต้อง
แต่อันนั้นมีนิดนึง ส่วนมากนี่จะเป็นหึงหาด้วยกับสภาวะที่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นอาการแบบนี้ค่ะฟังท่านแล้วอาการแบบนั้นค่ะเพราะนั้นเป็นแบบนั้น
เกี่ยวกับกิริยาไหม
ไม่อะค่ะ
ก็แสดงว่าก็ตรงต่อคำว่า ตถาคตตรัสไว้คือธรรมใดเกิดแต่เหตุ ท่านกล่าวถึงเหตุของการเกิดและดับของธรรมนั้น
ท่านอาจารย์คะที่ว่าเวลาสภาวะมาปุ๊บ พอข้าน้อยไปหึงหาด้วยเนี่ยมันก็แสดงว่าจิตยังมีการกระทำใช่ไหมคะอันนี้คะ
ใช่แล้ว งั้นจะต้องแบบไหนแบบนั้นทำไม เข้าใจคำว่าแบบไหนแบบนั้นแล้วเนาะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ ใจแต่มันยังผ่านตรงนี้ไม่ได้พอที่ว่าสภาวะเข้ามาปุ๊บแล้วสภาวะนั้นออกไปอันนี้มันเป็นแค่ ไม่ได้ตั้งใจ ลืม ไม่ได้สนใจ ว่าจะต้องไปฮึฮะ กับสภาวะนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยผ่านไปแบบเย็นๆ
แต่ถ้าเรา มีพื้นฐานแล้วว่าจิตเดิมแท้ของเราว่างประภัสสรอยู่แล้วนี่ แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความหลง ตัวตนหรือตัณหาสามก็ช่าง มันเกิดเองถ้ามันเกิดเองก็เป็นธรรมหลงเองใช่ไหมแม่นา
ค่ะ
เราไม่อยากหลง แต่มันหลงเอง อันนั้นคือวิบากกรรมของจิตของเรา ตัณหาสามเหมือนกัน อัตตาตัวตนเหมือนกัน ถ้าถูกกระทบผัสสะแล้วถ้ามันเป็นเองหลงเอง เพียงแต่ว่าความเข้าใจตัวเนี้ยมันจะมารู้ทีหลัง แล้วก็มาเข้าใจทีหลัง
ค่ะ
แล้วมันจะ ค่อยๆกระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆโอเคไหม
ค่ะ
เออแสดงว่า โสดาบันลดสักกายทิฏฐิ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สกิทา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อนาคา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อรหันต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าการลดตัวตนนั้นไม่มีใครลดได้ทีเดียว มันจะค่อยๆลด โอเคไหม
ค่ะ
อืมในเมื่อมันค่อยๆลดเนี่ยแสดงว่าเราไม่จำเป็นต้องไปวิตกกับความหลง หรืออัตตาตัวตนหรือตัณหาสาม ถ้าเรามีความเข้าใจแล้ว มันจะไม่โกกชันเหมือนภูเขาขาด การลดตัวตนมันจะไม่โกกชันเหมือนภูเขาขาดแต่มันจะเหมือนน้ำทะเลกับทรายที่มันเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอ่ะ เขาเรียกว่ารู้จักอนุโลมปฏิโลม จิตรู้จักโอนอ่อนผ่อนปลนต่อความรู้สึกหรือความคิด และอะไรเป็นผู้โอนอ่อนผ่อนปลนก็ความเห็นถูกนี่แหละ ไข่แดงโอนอ่อนผ่อนปลนต่อไข่ขาว จิตโอนอ่อนผ่อนปลนต่อความคิดและความรู้สึก นั่นแหละเขาเรียกว่าเริ่มเข้าใจวิธีการลดสักกายทิฏฐิ จึงเริ่มไม่ไปต่อต้านไม่ไปบังคับไม่ไปฝืนสิ่งที่เขาเกิดเองดับเอง ไม่น่าจะเข้าใจนะว่าความหลง ถ้ามันเกิดเอง ตัวตนถ้ามันเกิดเองตัณหาสามถ้ามันเกิดเองแล้วแสดงว่าถ้ามันเกิดเองจิตของเราไม่มีเจตนา มันเป็นเพียงอนุสัยของความหลงเฉยๆ จึงเกิดมโนกรรมจึงเกิดทอทหารสระอำในจิต เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมมันจะต้องไม่วิตกกังวลกับธรรม ก่อนที่เราจะวิตกเพราะอะไรเพราะเรามีความเห็นผิดอยู่ โอเคไหม
ค่ะ
เออถ้าเรามีความเห็นผิดก็แสดงว่าความเห็นผิดนั้นมันประกอบด้วยโมหะ อยู่แล้ว ประกอบด้วยตัวตนอยู่แล้วพร้อมที่จะเกิดตัณหาอยู่แล้ว งั้นการบำเพ็ญธรรมที่มันจะสรุปความรู้ความเข้าใจทั้งหมด มันจะต้องได้อาการของจิตก่อน ถ้าไม่ได้อาการของจิตจะสรุปไม่ได้ จะเกิดทอทหารสระอำอยู่เรื่อย ทอธงรอเรือสองตัวมาม้าเขามีหน้าที่เกิดดับ แต่เราเนี่ย ไปเกิดไปดับกับทอธงรอเรือสองตัวมาม้าจิตก็เลยกลายเป็นมโนกรรมเป็นทอทหารสระอำก็เลยต้องใช้คำว่าแบบไหนแบบนั้นเพื่อเป็นสื่อเพื่อให้จิตดวงนี้มีสัมมาทิฏฐินั่นแหละ เห็นถูกต้อง เห็นว่าสิ่งที่เกิดดับในความคิดและความรู้สึก ในจิตของเราทั้งหมดที่เราเห็นทั้งหมดน่ะคือสภาวธรรมทั้งหมดเลย ไม่ต้องไปแยกแยะไม่ต้องไปแบ่งแยกอะไรให้ยุ่งยากแล้ว ถ้าเห็นเขาเป็นธรรมแล้วสิ่งที่มันสะท้อนมาไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์นั้น เราจะทำอย่างไร คำว่าจะทำอย่างไรนี่จะเป็นอริยมรรคหรือจะเป็นตัณหา แสดงว่าการลดสักกายทิฏฐิคือการลดตัณหาจากความหลงผิดของจิต เพราะจิตเดิมแท้ประภัสสรว่างบริสุทธิ์อยู่แล้ว เพียงแต่ความหลงนั้นทำให้เกิดมลทินในจิตเฉยๆ นี่คือความเป็นมลทินเพราะฉะนั้นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าสิ้นมลทินไง แสดงว่าการมาบำเพ็ญธรรมนี้เพื่อให้สิ้นมลทินแค่นั้นแหละ มลทินในจิตก็คือมิจฉาทิฏฐิ ไม่เห็นว่าความคิดความรู้สึกคือสภาวะธรรม ถ้าไม่เห็นว่าเขาคือสภาวะธรรมเราจะต้องพอใจหรือปฏิเสธ แล้วก็เมื่อตัวตนพอใจปฏิเสธมากๆเข้าคราวนี้อึดอัดเป็นทุกข์ก็เลยต้องหาที่พึ่ง งั้นที่พึ่งของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่จะหาที่พึ่งในจิตของตนเองเจอไหมล่ะ ที่พึ่งก็คือการลดสักกายทิฏฐินี่แหละ ไม่ใช่ไปพึ่งกายเดินแบบนั้น เดินแบบนี้ ไม่ใช่ไปพึ่งวาจาพูดแบบนั้นพูดแบบนี้ภาวนาแบบนั้นแบบนี้อันเนี้ยเขาเรียกว่า เกิดตัวตนเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าการบำเพ็ญธรรมคือการลดสักกายทิฏฐิค่อยๆลดตัวตนนั่นแหละ ค่อยๆลดตัวปฏิเสธลดตัวพอใจ นั่นจะเป็นการบำเพ็ญธรรมที่ถูกต้อง แต่ที่ผ่านมานี่สัตว์โลกแบบปุถุชนก็ เจตนาพอใจเจตนาปฏิเสธเต็มร้อย นักปฏิบัติธรรมก็ เห็นว่า อันนั้นคือเหตุแห่งทุกข์อันนี้คือเหตุแห่งทุกข์ก็ละมา พยายามละ พยายามใช้จิตไปกระทำเพื่อละ ก็ไม่ใช่การลดอีก